ดวงการเดินทางของแต่ละราศี อาจแตกต่างกันไปตามตำแหน่งของดาวเคราะห์และการเคลื่อนไหวของดวงดาวในแต่ละช่วงเวลา ราศีที่มีแนวโน้มที่จะได้เดินทางไกล หรือเดินทางบ่อยครั้งในระยะนี้มีดังนี้ ก่อนจะรับฟังฝากเพื่อนๆกดหัวใจกดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ราศีเมถุน 21 พฤษภาคมถึง 20 มิถุนายน ราศีนี้มีโอกาสเดินทางไกลทั้งเพื่อการทำงานและเพื่อพักผ่อน ดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์มีอิทธิพลที่ส่งผลให้มีโอกาสได้พบประสบการณ์ใหม่ๆ ในต่างประเทศ ราศีธนู 22 พฤศจิกายน ถึง 21 ธันวาคม ราศีธนูเป็นราศีที่รักการผจญภัยและการเดินทาง โดยธรรมชาติของราศีนี้มีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้และสำรวจสถานที่ใหม่ๆ โดยเฉพาะในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่ง ที่เอื้ออำนวยมีแนวโน้มที่จะได้เดินทางไปยังต่างประเทศ ราศีมีน 19 กุมภาพันธ์ ถึง 20 มีนาคม ราศีมีนมีโอกาสในการเดินทางไกลเพื่อการเรียนรู้หรือพัฒนาตนเอง ดาวพฤหัสบดีและดาวเนปจูนมีอิทธิพลที่ดีต่อการเดินทางและการค้นพบด้านจิตวิญญาณ ราศีกุม 20 มกราคม ถึง 18 กุมภาพันธ์ ช่วงนี้ราศีกุมอาจมีโอกาสเดินทางไกลเพื่อการทำงาน หรือเพื่อขยายเครือข่ายการทำงาน โดยเฉพาะการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือวิทยาศาสตร์ ราศีสิงห์ 23 กรกฎาคม ถึง 22 สิงหาคม ราศีสิงห์อาจมีโอกาสเดินทางไกลเพื่อการท่องเที่ยวหรือพักผ่อน โดยมีโอกาสพบปะกับคนใหม่ๆ และได้เปิดประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น หากถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ